หนาวไหมหนาวไหมแท้ๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้วนเปี้ยนแอดเวนเจอร์นะคะอยู่ที่เดิมที่เรามารอบที่แล้วไปค่ะเดี๋ยวเราจะขนของเข้าไปเลยที่เรานำของมาเยอะแยะแต่ว่าวันนี้รถนี้เราเอามาแต่ว่าน้องธันวาไม่มานะคะธันวาไปไหนพี่ไม้
อุตส่าห์จะให้จ่ายตังค์ซะหน่อย ไปเรียน
ธันวาไปเรียนนะครับ
ธันวาไปโรงเรียนนะคะ
บัตรถัง
ไป อ่ะ ปิดเลยปิดเลย ไปกันค่ะนี่เราถือของมาเยอะแยะมากเลยนะเพราะว่าเราจะมาแคมปิ้งกันที่นี่มากินข้าวนะคะมาเล่นน้ำกันที่นี่เนาะ
ลุย ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไป ใช่เราไปไหนมาวันนี้
ไปตัดผม
เราไปเสริมสวยมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยจังเลย ไปกันค่ะนี่ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนจะเป็นแบบทรายดินหินอะไรประมาณนี้นะปนกันแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นน้ำรอบที่แล้วเรามากับน้องอลินนะแต่ว่า
ใช่
วันนี้เรามากันเองใช่ไหมมากับแม่หนึ่งบ้าง
วันนี้น้องอลินไม่สบาย
น้องอลินไม่สบายแล้วก็นั่งกับแม่กุ้งมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่กุ้งจะมากี่โมง <laughs> โอเคไปมาค่ะทุกคนในเมื่อเรานะคะจองซุ้มได้แล้วเราก็มาแกะอาหารกันนะคะนี่ก็คืออาหารของเรานะคะนี่ไก่ย่าง5ดาวมีส้มตำมีตำแตงมีไก่ทอดมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะพาไปหาน้องณดลกันนะคะ
นั่งที่เดิม
วันนี้ใส่เสื้อสีส้ม
ต้มแป๊ดค่ะ
ส้มแป๊ดมาสู้แดดใช่ไหมณดลครับเต้
เอาตัวเลย ยิ้มหวานกัน
ยิ้มหวานจี้
ยิ้มหวานยิ้มหวานยังไง
<laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้าเอ๊ะอะไรนะอะไรนะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทานข้าวกันเสร็จแล้วนะพี่ใหม่ก็เริ่มแต่งหน้าแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกันตรงน้ำนะนี่อุ้ยสวยยัง <laughs> นู่นพี่ไม้ เล่นอะไร
ปลา
เอาอันนี้ไม่ใช่ห่วงยาง
ไปหาปลา
ความไร้สาระยกให้พี่ไม้คนที่หนึ่ง <laughs> มาค่ะตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเราพร้อมแล้วพี่ไม้กำลังจะลากแพไปให้เรา ไปค่ะโอ้โหเกลลี่
ขอร้องอย่าทำให้มันตกเพื่อแรง
<laughs> ระวังระวังระวัง <laughs> ถอดรองเท้าไหมพี่แก้ว เอาลงมาถอดก่อนลงมาถอดเดี๋ยวรอพี่ไม้ก่อนพี่ไม้ไปก่อนเลยให้แกเอารองเท้าไปเก็บก่อนนะคะเอานี่แม่ใส่มาแม่ขอใส่ มันจะไหลหรือเปล่าพี่ถอดรองเท้าแล้วอุ้ยตรงนี้น้ำแบบใสมาก <laughs> นี่พี่ใหม่มาแล้วเราจะเอาคล้องตรงไหนดีแพของเราไม่มีที่คล้องนะวันนี้
คิดถึงอลินน่ะ
ใช่วันนี้อลินไม่มา ไปค่ะพี่ไม้มาแล้วพี่ไม้มาแล้ว
อย่าวิ่งค่ะ
พี่ไม้เอาอะไรมา
หาปลาครับ
ไปขอดูหน่อย
นี่โอ้ได้หนึ่งตัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่ นอนน่ารัก
กี่โมง
<laughs> เอาพี่ใหม่คล้องแล้วค่ะ
จะตั้งให้
จูดี้
มาช่วยกันช่วยกันคล้อง
เอเชีย
อะไรอ่ะนี่
แทมแทมแทม
เดิน
เฮ้ย
น้องมาได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน
นะครับผมไปจับมาใต้โขดหิน
อ๋อพี่ไม้หิวเลยดิไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะปล่อยตอนกลับนะทุกคนนี่น่ารักมาก
นะครับแต่เลี้ยงไว้ก่อน
มาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เดี๋ยวหาเพื่อนมัน
มาแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปพักมานะคะนี่พี่ไม้ อยู่กับน้องณเดินตาเอ๋
ติดหน้าหมดแล้ว
โอ้ ยิ้มหวานเลย นี่นะคะวันนี้เขามานั่งเล่นกับพี่ใหม่นะคะแทเดนแทเด น <laughs> ยิ้มหวานเลยเหรอคะ โอ้โห เย็นนั่งเล่นน้ำเย็นนะคะทุกคน นี่เลยบรรยากาศ ว่าดีมาก แล้วตอนนี้คือคนยังไม่มี เหมือนพื้นที่ส่วนตัวเนาะเราเช่ามา นี่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่เป็นอะไร
โดนหินบาดครับ
โอ้โห นี่หินบาดทุกคนดูแผลดิ
โดนหินบาดนิดหน่อย
เห็นไหมสีแดงๆ โอ้ไม่เจ็บไหมไม่จะร้องไห้นะ
นิดหน่อยครับ เฮ้ย
<laughs> ร้องไห้
อย่าเพิ่ง
ไปค่ะยังไม่เปียกเลย
ไประวัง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 
แม่มันโดนเกลเนี่ย เกลเปียกเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้องร้องไห้ ไปเราจะเดินตามแม่กุ้งไป
อย่าหลอกอย่าหลอก
ป่านนี้นะคะดีไซน์มาแล้วสวัสดีค่ะดีไซน์ดีไซน์มาแล้วมาเร็วมาเร็ว ใครขึ้นแพก่อนคนนั้นชนะ ไป ไป เย้ เกียวชนะ
เฮ้ยเนี่ย
หนาวไหมหนาวไหม พี่ไม้เป็นไงบ้างแต่ขอดูมือหน่อย
มือเป็นห่อเลือดเฉย
อ๋อแต่ไม่ถลอกไหมถลอกไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่ถลอกโอเคยังได้อยู่
แต่เหนื่อย
เหนื่อยเนาะมันต้องใช้แรงเยอะมากทุกคนเพราะว่าต้องลาก หลายๆคนนี่ เราจะปล่อยแพไหล